ไข่โยเก่ง
เฮ้ย
มึงแม่งกูวันนี้เนี่ยโอ้ยคุมมาทำไม
เย้ โอ้ยไอ้ขี้
ไฟนอลแฟหมดยังมึงใครอะไรของมึง
หาพ่อมึงเหรอ
อะไร พลังขึ้นเต่าสถานฟ้าสถานพิภพ ไอ้เหี้ยกัดเย็ดแม่ไอ้สักคุ้มแปลงร่างเฮ้ย เฮ้
โอ้ยโอ้ย
ย
ไอ้ไอ้อ้อยอ้อยอ้อยเฮีย
ต้องหาตัวที่ใช่ โอ้ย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 
นี่ไอ้เฮียนัก โอ้ยนักมวยเขาไม่ลุมกันนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยนักมวยเขาไม่ลุมกันนะเว้ยเฮีย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตัวแตกไปแล้ว
โอ้ยเฮียไอ้โป๊กกูเฮียแม่งกูต้องเล่นตัวนี้แล้วสินะ
โดน
เออ
ไตบาบีม โอ้ย
โอ้ยแม่งโหไอ้เคียนี่มึงยังจะสวนอีกนะไอ้
ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ย
เลือดแค่นี้ไอ้สัส
ไตบาบีม
นี่
เฮ้ยไม่มีคนกลายร่าง
เจ๊ก่อนเดี๋ยวกูโดนถอยเฮียชี้ตายเลยสัตว์
มึงจะโดนของใครนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ยชิบหายแล้วโอ้
อ้าวอ้าวไอ้เฮียชีโร่ไซบา
ไอ้ตัวมันโกงยัง
ไอ้เหี้ย
แมน
เฮ้ยแปลก
แบบที่กูก่อเฮียยำฉาตายเลยแบบเนี้ยกูบอกเลย
ใช่เหรอมึงไม่ได้ก่อนที่ดาวทำเองนะ
เอาเหรอ
ยังไม่นี่ไปดูสปอร์ตชนแม่ง
เฮ้ยไอ้เฮีย
ใครไม่รู้อ่านหน่อย
โอ้ยเฮียเนวนี่มันก็ตามกูจังเลยโอ้
ขอยิงหน่อยเพื่อน
มึงแม่งกูวันนี้เนี่ยโอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นิวโบเฮ้ย
มาหาฉันดีกว่า โอ้ย
เฮียขัดจังเลยสัตว์มึงเข้าที่หลังไอ้มอสไอ้เฮียฮะฮะมึงเข้าที่หลังเหรอไอ้สัตว์
อัน เออ เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะเลี้ยวบอกกูไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย โอ้ย
มึงเอาอย่างนะมึงเอาอย่างนะ
ไอ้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 
โอ้ย
งานใหญ่เข้าหลังไอ้เหี้ยนี่
โอ้ ย
การมึงบอลมึงอยู่มึงอยู่มึงอยู่
โอเคโอเค
นี่คือเหี้ยนี่
เฮ้ยวันดูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยชี้ชี้ช่วยกูด้วย
อย่ามึงเนี่ยต้องตายสิบล้านภพไอ้เหี้ย
วันดู
มันตายแล้ว
เอาผมก็ได้
รู้ใช่ไหมว่าเปิดอันตีอยู่
โอ้แล้วมันเก่งเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
เฮ้ยนี่ไงสัตว์จังหวะกูมาแล้ว
จังหวะเหี้ยอะไรมึงอย่าแม่งทุ่มมาให้
ชี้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 อย่าเพิ่งชี้ไอ้ชี้อย่าเพิ่ง
มึงอาจทำบูมาเอาล่องข้า
เออไม่ใช่บอส
กูไม่ได้ทำมึงว่า
ไม่
กล้าได้ยังไงมาทำร้ายบลูมาของข้าจะอัปลักษณ์
แจมซีโร่
Final Flash
โอ้ย
ออกไปเรากูจะการคาคารอสอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงจัดการคารอนดิ
อย่าข้าจะผิดแบบคาคารอสฉันไม่ได้ให้พี่โคตรแก่แล้วนะ กูมาเพื่อเย็ดจีโอ้ยมันมันแรงเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้
เอาแล้วทำไมกูโดนเอานี่เลือนแล้วอันนี้เลือนแล้ว
มึงอามาทำบูมาได้เล่าข้าวเย้ยจานพลัก รับไปดีนะเซลนี่คือ
เอาแล้วทำไมกูโดนอ่ะ
การสุดขั้นสุดยอด Final Flash
โอ้
ไอ้เป็นตัว
แล้วทำไมมึงมายิงกูล่ะ ระยะทำแต่ว่ามึงยิงกูทำไม
ถ้าคิดว่านั่นคือท่าไปตายของท่านพระเจ้าผู้นี้แล้วก็ผิดแล้วล่ะ โอ้ยไม่ใช่ Big Bang Attack ซูซิโร่ลากของข้าสิอย่าเข้าใจผิดแบบคาคารอส ฉันไม่ได้ให้ช่วยแกหรอกนะ ไม่ได้โค่นแกได้เพียงฉันเท่านั้น
อย่าเข้าใจผิดอะไรเฮียชิคนที่เข้ามันคือกูนั่นแหละเฮีย
เอ๊ะ
เออ
บูมา โอ้โอ้หนีก่อนนี่เฮียบูมาสอนมากูต้องมีชีวิตไอ้เฮีย
นี่ไงสัตว์ฮะมึงทำไมวะมึงทำไมวะ
โอ้
มึงทำไมวะมึงทำไมวะ
ทั้งฝากบูมาด้วยนะ
ใช่แล้ว
เออขอจับ
โอ้ย
อ่าอยู่ข้างหลัง
และ skill skill
นี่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 เฮ้ยลาก่อนผู้สิทธิ์ไม่ใช่ราชกิจเอ้ยมาราชกิจเอ้ย
ที่
พูดก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ที่ เออ
จบไปเลยนะครับนี่ก็เรียกจังเลย
skill แรกมันหลบไม่ได้เหรอ
skill กูก็ขัดไม่ได้อีกไอ้เหี้ย
โอ้ยมาตีกันเองมาตีกันเองเลยไป
ดู
มาตีกันเองมาตีกันเองเลยไป
เออจี้
ไอ้ไม่จริง มันจะปล่อยไม่ได้หรอเจ๊นี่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 
เดมซี่โล
โอ้ย
เอาเอาไอ้สัตว์ไม่จะหมดเวลาแล้วต่อยดิเออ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 
โอ้ยแม่งต่อยกูหมดเวลาเลยเฮ้ย
ไอ้ไซบาแม่งวิ่งต่อยกูอย่างเดียวเลยแล้วกูยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
มันทำเพื่อนกูเหรอ เออมันทำกูมันทำกู
นี่ไม่ทำกูเลย
มันทำเพื่อนกูเหรอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยภาพเป็นโคตรอุบาท
ทำเพื่อนกูเหรอไอ้ชิมกลับมาดิ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
แล้ววันทูวันทู
เฮ้ยทำไปสู้
ไอ้เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ไปรับรับไปรับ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 
เฮ้ยเพื่อนทำไปสู้
รับอยู่
เอ้ยนี่ไงมันตึก
ทำไปสู้เลยไอ้กูยับเลย
โอ้ย
กด skill สี่เลย
ไอ้เหี้ยใคร
โอ้ยโดนกูทั้งนั้นไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
ต่อยจับ
มึงต่อยกันเองเนี่ยมึงเอออะไรกัน
ไอ้เหี้ย
พวกมึงตีกันเองไอ้เหี้ยตายตายแล้วเหลือชีวิตชีวิตรอรอนะแล้วทำไมมึงจะตายอ่ะ
เอ้ยก็กูโดน skill ที่เราเต็มเต็ม
มึงอะก็ต่อยกูเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเหมือนกันดูเลือดกูไอ้เหี้ย
ไอ้ขัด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 
คาเดียวคาเดียว
ไม่รู้ skill มันอะไม่เคยเล่น
ไม่ค่อย
มาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้
ลุง
skill ที่บอกได้ไหมวะ
สุดเลย เคสกัน
ไม่อยากเข้าไปเลย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยดูดูดูภาพกูโคตรอุบาทเลย
ชีวิตสุดท้ายชีวิตสุดท้ายแล้วนี่ชีวิตสุดท้าย
ไอ้นอนนอนนอน
เออตายแล้วกูรออยู่
น็อตปิดน็อตน็อตปิดน็อต
โอ้ยแม่งโดดหนีไอ้เหี้ยแม่งแดนหนีไป
ภาพเป็นโคตรอุบาทเอ้ยเหี้ยแม่มึง
มันคิดในใจแล้วอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
โหเรียบร้อยแล้วล่ะ
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วหมดแล้วเล่นมาไอ้บอสคือเมื่อกี้มึงทำพี่อะไรกูมึงมานี่ดิ
กูยังไม่ทันตีมึงเลยกูแค่พุ่งไปหา
แล้วกูตีกับใครอ่ะ
มึงจากเคสกันชัวมึงไม่ใช่มีเดินระยะ
โอ้ยกูเองมึงจะหาเพื่อนกูโอ้ยเลือดมึงน่ารักมากไอ้เหี้ย
โอ้ย
มอสมอสอย่านะอย่าให้กูต้องเอาจริง
มึงอยากให้กูจริงวะ
โอ้ยไอ้ขี้ไอ้เหี้ย
อยากให้กู
ไอ้เหี้ยมันแรงล่างไอ้เหี้ยมันแรงล่าง
ไม่รู้เหี้ยการเล่นชุดเล่นเลยที่ทำตัวระยำ
มึงใส่หน้ากากแล้วเหรอ
กูหลบ
แล้วมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ทันตั้งแล้ว
สแมัช
โอ้โห
ทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยกูใช้ซันซิลไอ้เหี้ยผมกูซีโฟกูมีความโกรธกูมีความโกรธ กูมีความโกรธเย้ย
มันเปิด
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
ก็มีคนตรงกันอยู่ไหนไอ้ชิกันไปไหนเอาตายเลย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงผ่าบนหัว มือ
เอ้ยได้แล้ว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 ไอ้เหี้ย
ได้ยัง
วันจูวันจู
ได้ยัง
ไอ้ที่นี่เหลือ
เฮ้ยนนท์กูขอโทษนนท์นนท์นนท์กูขอโทษนนท์
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนั่นเองนั่นคนนั้นอ่ะ
ไอ้มึงจะเล็ง เหี้ยอะไร เฮ้ยโลชีวิตโอ้ย
ไม่กิโล
โอ้ยท่าส้นตีนนี่แม่งกูไปแล้วไอ้สัส
เหี้ยเฮ้ยนนท์นนท์ไม่นนท์บอกให้กูไม่ได้ทำไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้มึงว่างนี่นะเว้ยมึงดูว่างนี่นะมึงดูว่างนะ
เฮ้ยยาจะตายแล้ว
เฮ้ยมันใช้อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อย่าบอกนะว่า กูตาย
เฮ้ยมึงก็เห็นมันใช้มึงไม่พูดเหี้ยอะไรเลยวะ
มึงไม่บอกแล้วว่ามันใช้ไอ้เหี้ยกูตายเลยเนี่ยเป็นสิบเสี้ยววันนู้นเลย
จะไปรู้เหรอไอ้เหี้ยมันใช้ท่าอะไร
อ้าวดำปีขนาดนั้นเลยเหี้ย
ยายมึงว่าใครชนะสามคนนี้มึงว่าใครชนะวะไอ้ที่ไหนกี่ชีวิต
เออโดนโดน
ไอ้เชี่ยชิมยังไม่กดอันตีเลยนะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว โอ้โหไอ้นั่น
มันไม่ใช่ท่ามันเป็นท่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เฉย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
โหโหโหลุมเลยเหรอพี่ แต่นนนนเพิ่งตายไปตัวเองนะนน
ตายไปสองตัวแล้วชิปสุดท้ายก็เลยไอ้เหี้ย
มึงโดนกูเผาบ้านกูไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวหายโกรธ
เดี๋ยวไปก่อน
ได้เลย
แรงมาก
โอ้ยเหี้ยเออกิวเหี้ยเลยเนี่ย
บอกแล้วให้ไปก่อนมัน
โอ้ยเหี้ยเคาน์เตอร์สัส
มันมีท่าพุ่งอ่ะ
โอ้ยแม่งรอกูดาวก่อนเฮ้ยเชี่ยไปจะหมดแล้วกูไม่ยอมให้มึงชนะห้องกูแล้วนะเฮ้ย ไอ้โน้ต
ท่าจับนะมึงต้องบล็อกอ่ะท่าจับมึงต้องบล็อกนะมันมีท่าจับอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ ฮะไอ้สัตว์เลยนี่คือเรื่องราวของเด็กมหาลัยที่กำลังรุมเด็กเลโก้อยู่
ตายเฮ้ยไม่ลามา
ตายแล้วเหรอเหี้ย
ต้นเอาไอ้ต้นไอ้ต้นโอ้โหไอ้ต้นเลย
อาการที่ของให้
กูก็มีของให้มึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่อยากจะพูดแต่แม่งโคตรหา
ไอ้กั๊บในต้นไม้ทำเหี้ยอะไรอีกแล้วล่ะไอ้สัตว์
ไม่ได้มีต้นไม้โดนมาดิมาดิมาดิ มาดิเฮ้ย
เล่นเกม พี วี พี จริงป่ะวะไม่วิ่งไอ้ยินเขาเนียนจังเลยไอ้จะสู้แล้วไอ้จะเริ่มต่อสู้แล้ว
โอ้ย
ไอ้หมดแล้ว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 
ไอ้การเริ่มโต้กลับเนี่ยฉากการโต้กลับของผมนะครับ
ไอ้ใครอ่ะไอ้นั้นต้นใช่ไหม
ไอ้ต้นอยู่ใครวะ
ไอ้กูกูกู
ไอ้นี่นี่เนี่ยไอ้หัวโฟไอ้หัวโฟตรงนี้นี่
ไอ้นารุโตะ
เฮียนี่มัน
ไอ้แม่งกูยิงกระถานน้ำเขาให้อืม
มันไม่รู้
ยิงกูทำเชี่ยอะไรมึงอยาก
ไอ้ต้นอยู่นี่ไงเฮีย
อ้าวไม่ใช่มึงอ่ะ
กูนึกว่าไอ้ต้นไอ้
ใส่เปล่า
กูไซบ้าไอ้ต้นอะตัวเฮียนี่
ตัวเฮียตัวเฮียไหนอ่ะอ๋อแนวกระถานน้ำมังกรวาลี
ต้องเข้าไปโดน
กูวาลีมึงไงเฮีย
เฮ้ยกระสุนวงจากกระถานพบ
ทำไมพวกคุณนี่ไม่เก่งจริงเลยว่ะ
โอ้ยไอ้ยี่กูเล่นไม่ออกเลยน่ารังเกียจมาก
ไอ้เหี้ยมันจะเล่นเด็กเหรอถามจริง
ไอ้ต้นเนอะเฮ้ยมึงโดนนี่แค้นโคโนฮะไอ้สัตว์
ไอ้ที่ตรงนี้อย่าไปตัดลงแล้วอายเข้าไอ้เหี้ย
กระสุนวงจากสถานภพโอ้ยโอ้ยมึงจะยิงกูทำไม
ก็มันโดนด้วยไง
เฮ้ยกูกูเว้ยเว้ยเว้ยกูไปหมดเสียงหมดเสียงไปกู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 เจ็บแม่เฮ้ยลัดเซ็ตชุดเคน
มืด
ย้ำหาพ่อแม่มังกรไฟวาลีพิภพอ๋อยังมันดาวกระจายวงจากสถานพิภพว้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนทำไมเริ่มเป็นแค่นั้นวะไม่ใช่เราจะต้นไหล
เราลุงไม่ต้นด้วยเหรอ
ส่วนวงจากสถานภพเอาแย่เลยแย่แย่เลยกาเกโนจิโนจิซึเอาเฮียไปตามใครวะ
ไปตามกูตามกูเฮ้ย
ระเบิดไม่กัน
เราอยู่ทีมเดียวกันไหมอ่ะ
ส่วนวงจากสถานพิภพจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กลัวหลัง
มึงไปเลยกูมึงจะรอดกันไปเหรอวะ
ฐานะมังกรบริสถานพิภพเฮ้ยมึงอะไรของมึงอะไรของมึงเอ้ยไอ้ต้นยังไม่ตายไอ้ไอ้ต้นยังไม่ตายต้นยังมีชีวิตสองมึงอ่ะตาย
ต้นก่อนอันสี่
โอ้โอ้โอ้ย
มันเจอใครก่อนคนนั้นแพ้
ก็หมดแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วแต่มันก็หมดแล้วอย่าไปกลัวมันเดี๋ยวก็หมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเอามันเอามันมันจะหมดแล้ว
มึงทำไรเฮ้ยไอ้ยายให้ทำอะไร
ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่
กูโดนฆ่าฟรีหรอกรอบแรกไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน็อตเหี้ยแม่มึงแม่มึงแม่มึงตกใจหมดเลยเหี้ย
ไม่กูเก็บสแต็กเดี๋ยวมันจะกูจะไปก่อน
เฮ้ยมันกลายเป็นเด็กมันกลายเป็นเด็กลืมลืมลืมเลยมันกลายเป็นเด็กไอ้เหี้ยมันใช้พลังหมดแล้ว
เก่งจริงเลยเพื่อนกูเนี่ย
สวยมจากสถานภพเอ้ยนี่ไงอ้าวอ้าวสถานภพนี่ไง
มึงชอบกูหาแม่มึง
อะไรวะคุย
มึงฟังแล้วมันไม่มีที่หรอกพวกมึงไล่อยู่กูจะฆ่าให้หมดเลยสัตว์มึงมึงไม่ดูกูเลย
ไอ้พวกเฮียนี่ลอยหลอกยิงกูนี่นี่อ้าวเดี๋ยวมึงโดนกูสูงมาจากทางไม่โพ้ไปเฮียแม่ง กูไปไหนถึงวะไอ้สัตว์เอ้ย
กระโดดเตะ
โอ้ยเชี่ยเจ็บแม่ต้องให้กูใช้สินะ หมดเสียง
อย่าใช้เลยชื่อมันชื่อนี้จริง
มันจับใจวงจากอันตราย
ไม่เป็นชื่อที่เห็นกูอีกแบบ
เย็นแม่กระถาน้ำมังกรวาลีอำไฟเนี่ย อ้าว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 เย็นแม่เปานินก็ได้กระจายวงจากลำซ้อน
แล้วใครยิง
จ็อกเกอร์ใครไม่รู้
ไหลไหล
เอ้ยแม่งได้แม่งโคตรโกง ไปไหน
กัตตีใครกัตตี
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเปิดมาตีกู
ดูคนเลย
โอ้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 
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า มันกลายเป็นไอ้เหี้ยโน้ตได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกลายไปไหน
กูแปลงร่าง
ติดตามไงพี่
มันระเบิดช้าเลยวะ
แล้วมึงมาอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงเอออะไรของมึงวะแล้วมึงใครอะไรของมึงไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่เคยดูการ์ตูนเนี่ย
โดนซาชิกูโดน
แม่งโอ้ยเหี้ยเรามาวะเย็ดแม่นี่
ก็ใครมีกี่ชีวิตใครชีวิตเยอะสุดนะครับ
เหลือชีวิตเดียว
อ๋อไอไอชิคไงไอชิคกับไออะ
อะไรนะมึงเอง
โดนด้วยโนนโนนก็เรียกชีวิตเยอะ
กูเหลืออ๋อ
ไอ้กูมาช่วยมึงแล้วไอ้ โอเคไอ้ฝากด้วย
เอาบอกอะไรโอ้ ไม่ไหวแล้วนะเปิดไข่โยเก่งพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าสถานพิภพ
มีคนแอบในพุ่มอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเหี้ยแม่งมึงฆ่ากูได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหลายอย่างเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำจริง
กูไม่ทำใครเลย
นายทำให้เราโกรธแล้วนะ
ตัวกูสลายมันยังตามมาต่อยกูอะ
เออ
ทุกคนขอให้เราหน่อย ขอบคุณนะทุกคนขอดีพอดีเลยแหละ
ไป